สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชารูบี้นะครับ ก็เหลืออยู่ 200 เพชรสุดท้ายนะครับ ก็อยากจะได้เกียร์ 7 ดาวมากเลยนะครับ มันก็ใกล้จะหมดเวลาเพิ่มโอกาสแล้วนะครับสำหรับการเพิ่มโอกาสเกียร์ 7 ดาวนะครับ 3 ชิ้น ก็เหลือประมาณ 28 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการสุ่มเลยละกัน ไปกันเลยนะครับ ยกเลิกสัก 2-3 ครั้งนะครับทุกคน เราก็สุ่มรอบสุดท้ายนะครับ ก่อนปิดการเพิ่มโอกาสนั่นเอง ขอสักชิ้นก็ยังดี โอ้โห หุยไม่นะ จบแล้วครับ หมดแล้ว โอ้ย อดเลยครับ อดได้เกียร์ 7 ดาวเลยนะครับ เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป PVP กันต่อนะ เราก็อย่าลืมมารีกระดานกบทดลองด้วยนะครับ ห้องทดลองนะครับ ก็จะแจกกบเยอะแยะนะครับ ทุกคน ถ้าเราสุ่มดวงดีหรือได้กบดำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไป PVP กันสักหน่อยนะครับ สัก 2-3 ตานะครับทุกคน ไปกันเลย ทีมนี้เราจะไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าลองดูก่อนนะ นี่เราก็มีตัวโลโบใหม่แม็กนะครับ คืออดัมนั่นเอง โอ้ย นี่น้ำแข็งมาเราก็ต้องกดอมตะนะครับ เพื่อเป็นการ save ชีวิตฮีโร่ของเรานะโดนไทกะเราฉีดยับอยู่นะ ฝั่งนู้นน่ะ ดูดิ ไทกะไทกะกระโดดฉีดหน่อย ดาวินชีแล้วก็ก๊อปปี้โคนี่บราวฝั่งนู้นมานะครับ ก็ค่อนข้างจะตึงนะเนี่ยบอสจระเข้เขาก็ไม่สามารถทนทาน damage ของไทกะเราได้นะครับ ก็โดนไทกะเราก็โดดฉีดยับยับเลยเราก็ auto คูณ 2ไว้ละกัน รู้สึกว่าเกมดีแล้วนะครับ อุ้ย เจอธาตุไฟของเราคือรีไวกระโดด แล้วมันก็มีกระเด็นด้วยนะครับสำหรับรีไวนะ ก็เป็น damage ธาตุไฟนะครับ damage ธาตุไฟหายากแล้วก็สุ่มได้ยากมากเลยนะสำหรับผมนะครับ ผมก็ใช้เลยนะการรีไวอ่ะมันก็มีทะลุอมตะอยู่นะครับสำหรับตัวรีไวนะครับ โอเคก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ต้องขอพอก่อนนะครับทุกคน ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครสุ่มก็ขอให้สุ่มได้ตัวดีๆของดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ 7 ดาวหรือฮีโร่ก็ขอให้ได้ตัวที่มันใช้งานดีๆนะครับ แล้วก็เกียร์โหดๆนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ